ก็พูดถึงเรื่องของการดื่มนมปุ๊บนะคะ น้องๆเก็บถุงนมไว้ก่อน
อืม
อาจจะเป็นประโยชน์ได้นะคะกับข่าวนี้เลยนะคะ
อะฮะ
เป็นการนำสิ่งของเหลือใช้ค่ะ ถุงพลาสติก ขวดพลาสติก ถ้วย หรือว่าจะเป็นหม้อ หรือจะเป็นกางเกงยีน สามารถที่จะนำมาดัดแปลงนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวได้ค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนเมืองที่แบบว่ามีพื้นที่จำกัดหน่อยนะคะ
พื้นที่จำกัดหน่อย
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเก๋ๆค่ะ อุปกรณ์ปลูกผักง่ายๆนี้นะคะ คิดค้นขึ้นโดยสำนักงานเกษตรอำเภอหาดใหญ่ ร่วมกับมูลนิธิสวนผักคนเมืองหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งสาธิตการปลูกถั่วงอกในขวดพลาสติก โดยนำขวดพลาสติกนะคะมาเจาะรูที่ก้นเพื่อระบายน้ำนะคะ แล้วก็เจาะรูรอบๆตัวขวด เพื่อเป็นการระบายอากาศ จากนั้นเนี่ยก็นำถั่วเขียวที่เตรียมไว้นะคะ มาใส่ลงในขวด รดน้ำวันละสามเวลาค่ะ เช้าเที่ยงเย็นเพียงสองวันนะคะ ก็จะได้ต้นถั่วงอกเนี่ยค่อยๆงอกขึ้นมาได้ทันทีเลยค่ะ
หรืออาจจะเป็นการปลูกต้นหอมหรือว่ากระเทียมก็ได้นะครับ ง่ายๆมากก็คือนำขวดพลาสติกนี่นะครับมาผ่าครึ่งที่ปากขวด เพื่อใส่ดินแล้วก็ผ่าก้นระบายน้ำแล้วก็เจาะช่องที่ตัวขวดนะครับสำหรับนำหอมแล้วก็กระเทียมไปปักไว้รอบๆ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากจะเก็บกินได้แล้วยังสามารถแขวนรอบๆบ้านนะครับเพื่อประดับได้สวยงามอีกด้วยนะครับส่วนกางเกงยีนนี่กางเกงยีนนะครับนี่นะฮะก็คือนำดินสำเร็จรูปหรือว่าดินที่คลุกเคล้าด้วยปุ๋ยคอกมาใส่เต็มขาของกางเกงยีนอย่างที่ภาพเห็นตอนนี้เออดูเท่ดีนะฮะไม่เคยเห็นภาพแบบนี้สักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับจากนั้นก็นำผักอะไรก็ได้มาปลูกแล้วก็ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอก็จะได้ผักกินกันในครัวเรือนอย่างปลอดภัยด้วยปลอดสารพิษอีกต่างหากแล้วก็ที่สำคัญสวยงามประดับตกแต่งกันได้นี่
อืม เอ้ยเจ๋งดีนะคะ อ่า ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองพื้นที่น้อยๆ ตามอาคารหรือเป็นคอนโดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถนำไปทำกันได้เองค่ะ
ไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่นำของที่ใช้แล้วนำมาดัดแปลง